ผมนายสายชนจันวิไลนะครับกำนันตำบลน้ำขุมอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยนะครับ การขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาความยากจนของตำบลน้ำขุมนะครับ ก็โดยใช้กระบวนการพัฒนาชุมชนนะครับ โดยใช้ฐานข้อมูลจปท TPMAP วิเคราะห์แล้วก็สรุปปัญหาจุดอ่อนจุดแข็ง เพื่อนำมาวางแผนในเรื่องของการพัฒนา คนตำบลน้ำขุมให้พ้นจากความยากจน การช่วยเหลือนะครับผู้ตกเกณฑ์นะครับ เพื่อเราหารายได้ให้กับคนเหล่านี้นะครับ เราได้จัดหางานในชุมชนนะครับ โดย นำ ผู้ตกเกณฑ์นั้นมาทำงานตามโรงต่างๆนะครับ ที่เกิดอยู่ในตำบลน้ำขุมนะครับ ก็ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคนเหล่านี้นะครับ ได้วันละ 400 ถึง 500 บาทนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นครอบครัวที่ตกจปฐมารับจ้างคัดมะม่วง หารายได้เสริมตัวครอบครัว ได้อาทิตย์ละ300-400
สวัสดีค่ะดิฉันนางโอเล่แก้วกันนะคะ เป็นผู้นำอชของตำบลน้ำขุมนะคะ คือตอนนี้เราได้มาติดตามนะคะแล้วก็ได้มาสนับสนุนกับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์นะคะโดยการที่จะแนะนำสถานที่ให้มีอาชีพมีรายได้เสริมค่ะ คือที่เนี่ยเป็นสถานที่คัดแยกมะม่วงก็คือให้แนะนำมาทำงานที่นี่อาจจะมีรายได้ประมาณไม่มากแต่คือยังให้ ไปจุนเจือกับครอบครัวเขาได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรพันธ์พุนพิมพ์นะคะ เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขุมนะคะ คือตอนนี้พาครัวเรือนตกเกณฑ์นะคะ มาเรียนรู้กับศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์มะม่วงค่ะ เพื่อให้ ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์นะคะนำไปต่อยอดและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเขาค่ะ
เรื่องของการพัฒนา คนตำบลน้ำขุมให้พ้นจากความยากจนนะครับ ผมใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ คือเป็นฐานหลักในการสร้างอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ นะครับ แบบยั่งยืนให้กับคนตำบลน้ำขุมเพื่อที่จะ ไป ดูแลครอบครัวของตัวเองนะครับ ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ
ตำบลน้ำขุมเย้